ก็ได้ข่าวคุณณวัฒน์ก็มีทะเลาะเบาะแว้งกัน ตอนน้องก็จะไปช้อปปิ้งที่สิงคโปร์ห้ามอย่างนั้น ห้ามอย่างนี้
ไม่นี่มันจบไปแล้วห้าม
ณวัฒน์ กฎเหล็กเยอะไปไหมอะ
ทุกวันนี้ก็ห้ามมีแฟน7 ปี
เว้ย
คุยกับน้องเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อตายแล้วใครได้เป็นมิสแกรนด์ต้องเหี่ยวแห้ง7
บอกเลยไม่
ปีปิดประตู
สำหรับน้องเนี่ยผมบอกเลยนะผมคุยกับน้องน้องน้ำตาไหลพรากเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 รอบ
โอ้ ย
แล้วน้องไม่เคยเจอผมในบทที่ร้ายมากนะเรียกมาในออฟฟิศเนี่ยคือนั่ง PR นั่งนะผู้ช่วยนั่งทุกคนนั่งเทศจนน้ำตาร่วงเลยฮะ
ไม่แฟนมันก็ต้องมีไหมกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิก
กุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกอาจจะไม่เรียกว่าแฟนอาจจะเป็นเรียกที่ว่าอาจจะแบบ น่ารักอะไรเงี้ยว่าไงว่าไงว่าไงอย่างเงี้ยได้
ก็ใกล้ชิด feel แฟนแต่ไม่ใช่แฟน
อาจารย์รู้ไหมว่าผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายก็ด้วยแหละแต่ผู้หญิงมากกว่า ร้อยละ70-80ที่เราไม่ประสบความสำเร็จเราปั้นเขาอะเพราะว่ามีผู้ชายเข้ามาพัวพัน
แต่
คำว่ามีผู้ชายเข้ามาพัวพันอาจารย์มันไม่ใช่แบบอาจารย์เนี่ยเอาตัวรอดได้ตลอดผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะวัยแบบนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความสนุกและ emotional ความรู้สึกมันจะพาเขาไปในสู่จุดที่เขาละเลยในสิ่งที่เขาควรจะสัมผัส
ค่ะ